เกิดอะไรขึ้น
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ โอ้พ่อหลาพ่อหนาลาอีหลีข้าเจ้าพ่อมาถ่ายรูปข่อยข่อยหนาลาเลยนี่
ผู้ใดละตั้งชื่อให้มันเนี่ย แม่ถามผู้ใดละตั้งชื่อให้มัน
พ่อวานี่แหละ
เอาไปไงครับบานครับ เอาหนาปกขึ้นบาน
แม่หน่อยอยู่ไหน
ครับผม
คน เต็มหมดแล้วนะครับ
ตัวว่าฮักอาย
ลูกสาวกินข้าวเลยนะครับเราไม่ผ่านตรงนี้เดียว
เอฟ ซี มาเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรถนะครับรถเยอะแล้วครับ เต็มหมดเลย อุ้ย นี่ครับรถ เต็มพื้นที่หมดแล้วครับ เต็มพื้นที่หมดแล้ว รถ ยิ่งตกเย็นมายิ่งคึกคักแล้ว มากันเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ เริ่มคึกคัก เดินดูอ้อมบ้านเลยครับ เอ้าตัวปลอมปะเนี่ย
นี่ครับ
สวัสดีครับ ก็มาดูครับ เสื้อจะหมดแล้วนะครับ เสื้อจะหมดแล้ว เสื้อใกล้หมดแล้ว ใครจะซื้อรีบมาเลยนะครับ เดิน
พอแล้วครับครับว่าครับมือแรกสิไปหาห้าง มาเรียกมาใหม่อยู่บ่ มาครับมือแรกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าเชยไม่ถ่ายผู้ใหญ่คำผาน
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ทางไหนบ้าบ่ทันหอดจอด
สวัสดีครับ
อันบ่ทันถึงมาพี่พี่น้องกินข้าวกัน
มากินข้าวก่อนไปงานนะครับ
อืม
พอกระบาลพันเสือกแต่เมื่อวานแล้ว
กินข้าวก่อนไปงาน อาหารการกินเยอะนะครับ มาดูกันได้
ทำตัว ทำตัวที่บาทเจ้าของ
โอ้หมาน หมานหมานหมาน
ก็แม่นแน่ๆคือ บัตรเราถึงบัตรแข็ง โอ้นั่นแหละขาวไปแล้วหาพัน
แล้วบอกว่าไปถ่ายที่วัดแล้วอ่ะ ที่มาเดีย ใช่วัดโลดแล้ว
ให้พ่อเอกก็ได้
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ